โอเคครับ เราสืบหาความจริงมาแล้วครับผมก็คือ โอ้โห ต้องไปคุยกับตะลุงวันนี้ครับ
いらっしゃいませ。
แหม item ครับ ซื้อ อ่ะ นี่ครับ แหวน ใส่แหวนครับ ซื้อแหวนมาใส่ครับ แล้วก็ซื้อยา อาหาร
温めますか。
มันต้องสืบหาความจริงครับ
持って行け。
เสื้อโอซิลิส เดี๋ยวก่อนครับ นี่ มีเยอะแล้ว แต่พวก M R H P M P ซื้อไว้เยอะๆครับห่าน
持って行け。
อ่ะ
これだな。
ซื้อไว้เยอะๆครับ HP ว่าเดี๋ยวอาจจะได้ไฟครับ
これだな。
HP อันนี้ MP โอเค
もっと冒険してほしいものだ。
ละ เราจะไปคุยหาพี่นาโกะครับผม ไม่ใช่ว่าเราไม่ผ่านอะไรนะ มาเล่นซื้อของแล้วมาคุยกับ ABC เงี้ย เราจะรู้ได้ไงฟ้า อ้าว อ้าว พี่นาโกะ อ้าว พี่นาโกะ บอกว่า อ้าว ไม่ได้ เอ้า ตัวโดดเซฟผิดเปล่าวะ ตัวโดดเซฟผิดเปล่าวะ หรือประธาน ต้องไปหาประธานก่อน อ้าว ชิบหายละ เดี๋ยวดู SG ตอนนี้มี2ใช่ไหม status เลือก24ครับ เดี๋ยวขอ save ไว้ที่1ครับ ลอง save โหลด save อื่นดูครับ นี่อะไรอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ครับ น่าจะถูกแล้วครับ ได้ไหม Go Point ครับ ที่เราติดตรงเนี้ย ไปไม่ได้ เขาบอกให้ซื้อของแล้วไปหาพี่นาโกะ หรือว่าจาน ฉันจะขายให้เราไม่หมด
さて、今日は何を求めるのかね。
อันนี้ยังไม่ได้ซื้อซื้อมา
持って行け。
อันไหนไม่ซื้อซื้อให้หมด
温めますか。
บอกตรงอันไหนไม่ได้ซื้อซื้อหมดเลย ในสต็อกเป็นศูนย์ซื้อหมดเลย ของทุกอย่างซื้อหมดแล้วครับ ก็คืออ่านไม่ออกครับต้องเหมาให้หมดครับ ได้ของแล้ว พระเจ้า โอเคครับ save ครับผมเอา save ที่หนึ่งเลยนะ ก็จะตอบคำถามครับผม ข้อหนึ่ง ถูกไหม ผมไล่เลยไล่ออกมาเลยเหรอ แสดงว่าผิดครับโหลด ข้อสอง ข้อสอง save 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 ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ถูกแล้วเหรอมั้ง <laughs> มั้งนะ อันนี้มั้งนะครับ ป่ะ ลงไปหาประธานนี่ น่าจะผ่านแล้วครับ มีอีเวนต์แล้ว ขอเร่ง speed เลยครับ คำถามครับผม save ข้อสอง mission start ครับ โอ้โห นี่ไม่บอกปล่อยให้หลงอยู่ใน dungeon มันเป็นนานครับเป็นนานสองนานครับ ไปต่อได้แล้วครับ เยี่ยมครับ เจอเบอร์เซอร์เกอร์อีกแล้วครับอ่ะ skip เลย skip และ speed อะไรอะ
さて、この迷宮の仕掛けはどんマップ上のポイント見えてる？
ตอนนี้พี่นาโกะหายไปไหนครับ
着信して左よ。
อะไร พี่นาโกะกำลังวิ่งหนีเบอร์เซอร์เกอร์อยู่ครับ ต้องรีบไปช่วยแล้วครับผม ไอ้พวกนี้ก็ ปล่อยให้กูไปดิวะจะได้ไปช่วยพี่นาโกะเฟ้ยมัวแต่พูดอยู่ได้ มาน้ำโอเคดีมาก ครับตรงไปเลย ต้องรีบไปช่วยพี่นาโกะแล้ว ร้องแล้วครับร้อง ไอ้พวกนี้ก็บาบังอยู่ได้
良い声で
เอาพาราไซ ไอ้พวกนี้นี่
悪くない。むしろ良い。ヌプティアへの鐘を鳴らせ。
ตาย
ま、悪くはなかったな。我らの前に敵はなしだ。
ไปครับ ขึ้นไปข้างบน เหมือนว่าพี่นาโกะกำลังโดนเบอร์เซอร์เกอร์ไล่แบบสุดๆไปเลยครับ ข้างหน้าครับ อะไร เกิดอะไรขึ้น เอาละครับ จะดึง SG อันที่3ครับผม เอาขอ save ก่อนครับ อะไรดี ข้างล่างเหมือนกัน
SG おや？
อ่ะ ได้ครับ ได้ SG ที่3ครับ แตกซะ โอ้ ประตูที่ขวางอันยาวนานนะผม คำถามอีกแล้วครับ save ก่อน ต่อข้อ1เฮ้ย อะไร เฮ้ย อย่าบอกว่า dead end อ๋อ นึกว่า dead end ซะแล้วครับ อ่ะ โอเคได้ครับ ของอะไร โอเค เข้าไปครับ แล้วก็ไปเก็บของ ประแจ mission clear แล้วครับผม Return to School มันบอกแบบนั้น
どうも疲れた。早く戻って横になりたい。
ตอนนี้ข้าต้อง save ดูครับ save ข้าต้อง save แล้วนะ แล้วเข้าไปคุยกับประธาน แน่นอนครับ ของไม่แน่นอนครับ ของตายตัวเลยครับผม โอเคครับ ขี้เกียจฟัง เดี๋ยวแวะไปหา Saiber ของเราก่อนครับ
しばしの休息を。
เฮ้ย มีให้ talk ด้วย ยังไงต่อ เอาครับ ตอนนี้ พี่นาโกะไปที่ไหนแล้วเนี่ย หืม มาแล้วครับ บีบีครับผม อ้าว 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 พี่นาโกะ อ้าว โดนไปแล้วครับ โดนอุ้มไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โทรศัพท์ โอเค mission clear Go to dungeon ครับ ต้องรีบไป dungeon แล้วครับ Go point โอเค heal save ด้วยครับ yes โอเค จากนั้นผมจะ save slot ให้หมดครับ save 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 โอเค เคลียร์สล็อตแล้วครับ อาจารย์ไทกะแม่ชีครับผม เราจะเข้าไปลุยกันแล้วครับ
これみんなとても、あ、これ、それ。
save ข้อหนึ่ง
はい。それで。
อัญเชิญเทพแห่งดวงดาว บัคครับ save เอาไอจีที่ได้3ลูกครับผม เอามารวม